ตัวเลข เงินเฟ้อล่าสุดที่อเมริกาก่อนได้ไหมครับซึ่งเป็นตัวเลขที่ผมคิดว่าเดิมทีเนี่ยนักลงทุนติดตามให้ความสำคัญอยู่มากคือตัวเลข
อ๋อได้ครับใช่ครับเชิญครับอาจารย์ ครับ
เงินเฟ้อที่วัดจาก personal consumption expenditure นะครับเรียกสั้นๆว่า PCE
ครับ
ซึ่งออกมาของเดือนเมษายนเนี่ย เป็นตัวเลขที่ก็สูงตามคาดนะครับคือคาดว่าเดือนเมษาเนี่ยจะมีเงินเฟ้อที่วัดด้วย PCE เนี่ยเป็น 6.3% เมื่อเทียบกับเดือนเมษายนของปีที่แล้ว
อืม ครับ
เนี่ยเป็นไปตามคาดแต่ก็แล้วก็ลดลงไปจากเดือนมีนาคมที่ 6.6% เพราะฉะนั้นเงินเฟ้อที่อเมริกาเนี่ยจะพูดได้ว่าถึงจุดสูงสุดแล้วนะกำลังขยับลงนะครับนี่คือตัวเลขของ
อืม ครับ
PCE inflation สำหรับเดือนเมษายน ผมคิดว่าอันนี้ส่งผลให้ตลาดค่อนข้างที่จะพอใจในระดับหนึ่งจริงๆแล้วแนวคิดของตลาดเนี่ยก็เริ่มกลับมามองในเชิงบวก ในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับตัวเลข อะไรต่างๆนี่ขอดูในรายละเอียดนิดนึงว่าอันนี้ถ้าไปคำนวณเป็น
ครับ
month on month หรือการขึ้นจากเดือนก่อนหน้าไม่ใช่ขึ้นจากเดือนเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ย
อืม
ก็จะขึ้นไป 0.2% นะครับซึ่งขึ้นถือว่าขึ้นไปน้อยกว่าที่ เดือน มีนาคมมากมีนาคมเนี่ยเพิ่มขึ้น 0.9% จากเดือนกุมภาพันธ์ฉะนั้นแนวโน้มทั้งดู
อืม
month on month ทั้งดู year on year เนี่ยเห็นว่าเงินเฟ้อเนี่ย น่าจะถึงจุดสูงสุดแล้วหรือเปล่านี่คือสิ่งที่ตลาดกำลังแสดงความพอใจอยู่นะครับแต่ต้องยอมรับว่าไอ้ที่ว่าเนี่ยตัวเลขนี่ไม่ใช่เล่นๆเลยเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย PCE เนี่ยมันอยู่แค่ประมาณ 2% ต่อเนื่องกันมา 20 กว่าปีนะครับล่าสุดอยู่กระโดดขึ้นมา6เนี่ย
ครับ ใช่ อืม
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยแต่ยังไงตลาดก็ยังมองในแง่บวกจริงๆแล้ว6นี่ถือว่าสูงมากนะครับ
ครับอืม
แล้วก็สูงที่สุดตั้งแต่ปีมกราคมปี 1982
อือหือครับ
นะครับฉะนั้นต้องบอกเลยว่าตัวเลขเนี่ยยังเป็นตัวเลขที่
ครับ
ในศตวรรษเนี่ยสูงที่สุดจริงๆเป็นประวัติการของศตวรรษนี้อยู่เลยเพราะที่ผ่านมาศตวรรษเนี่ยPCE
อืม
มันขึ้นไปอยู่แค่ประมาณแค่ 2% เท่านั้นเอง
ครับอืม
นะครับ คราวนี้ ตัวเลขอีกตัวนึงที่ทาง Federal Reserve เป็นธนาคารกลางสหรัฐเขาให้ความสำคัญมากจริงๆคือตัว Core PCE
ครับ
Core PCE อย่างที่เราทราบ Core ก็คือแปลว่าไม่รวม ส่วนที่สินค้าที่ค่อนข้างจะมีความผันผวนมากคือไม่รวมอาหารแล้วก็ไม่รวมพลังงาน
พลังงานครับ
พอหักออกไปแล้วเนี่ย Core PCE ในเดือนเมษายนนี้อยู่ 4.9% นะครับเมื่อเทียบกับเดือนเมษายนของปีที่แล้ว
ครับ ปีต่อปีครับ
ก็ลดลงอีกเหมือนกันเทียบกับเดือน
อืม
มีนาคมที่ 5.2% นะครับแล้วเป็นการเพิ่มขึ้น
ครับ
0.3% นะครับนี่คือ Core PCE ในเดือนเมษายนเพิ่มขึ้น 0.3%
อ่าก็ดูดีขึ้นนะ
นะครับ ก็อันนี้นิ่งเทียบกับเดือนกุมภาแล้วก็เดือนกุมภาแล้วก็เดือนมีนาเพราะกุมภามีนาเนี่ยตัว Core PCE ก็เพิ่มขึ้นเดือนละ 0.3 เหมือนกัน
ครับ
อันนี้คือตัวเลขที่เล่าให้ฟังก่อนนี่คือตัวเลขที่มีมา นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีตัวเลขของเขาเรียกว่า personal income ก็คือรายได้ของประชาชน
อืม
ในเดือนเมษายนที่เพิ่มขึ้น 0.4% นะครับ
ครับ
อันนี้เนี่ย ก็ดูจะเห็นเลยว่าอย่างนี้เนี่ยแปลว่า personal income ขึ้นยังขึ้นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เมื่อเทียบนะครับกับเงินเฟ้อที่เราว่าเมื่อกี้นี้ค
อืมื
อกันเท่านั้นเองนะครับ แต่ปรากฏว่า consumer spending ของอเมริกาขึ้นตั้ง 0.9%
อาครับ
นึกภาพนะครับนี่
ของเดือนเมษา
ตัวเลขคนละเซตนี่คนละเซตกับ PCE แล้วแต่เป็นตัวเลขที่ออกมาในช่วงใกล้เคียงกันก็คือ personal income หรือรายได้บุคคลเนี่ย
ครับ
ในเดือนเมษายนเพิ่ม 0.4% แต่รายจ่ายเพิ่มขึ้น 0.9% ถามว่าทำไมก็ต้องบอกว่าก็เพราะว่าประชาชนตอนนี้ของอเมริกาเนี่ยเขาเอาเงินที่ฝากที่อยู่
อืม
ในบัญชีเนี่ยออกมาใช้นะครับแล้วเงินฝากเขามีเยอะด้วยเข้าใจว่ามีประมาณสัก3ล้านล้านกว่าเหรียญสหรัฐในช่วงที่รัฐบาลเขาช่วยแจกเงินช่วยจุนเจือเนี่ย
ครับ อืม อืม
ทั้งที่ก่อนโควิดเนี่ยที่อเมริกาเนี่ย พวกแบงค์ เขาคุยให้ฟังกันว่าแบงค์ที่อเมริกาเขาคุยว่าเนี่ย ก่อนหน้าโควิดเนี่ยนะ ชาวบ้านประชาชนเนี่ยมีเงินอยู่ในธนาคาร1ล้านล้าน
ครับ
พอหลังโควิดมี3ล้านล้านเลย
อืม
นะครับฉะนั้นเงินอันนี้ถือว่าเป็นเงินที่สามารถจะเอามาใช้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อีกเยอะเลย
ครับ
นะครับ
อืม
ก็อดอิจฉาชาวบ้านอเมริกาเขาไม่ได้เมื่อเทียบกับของเรา
อืม ครับ
ซึ่งของเราตรงกันข้ามหนี้เพิ่มขึ้นนะของเขาเนี่ยกลายเป็นว่าเงินในธนาคารเขามีเพิ่มขึ้นแต่แน่นอนมันเป็นตัวขับเคลื่อนทำให้เกิดปัญหา เงินเฟ้ออย่างมาก
อืม เอ๊ะแต่ทำไมความเชื่อมั่นผู้บริโภคเขาลงอะฮะอาจารย์ใช่ไหมฮะ
อันนี้ ลงครับแต่ว่าเขาบอกว่าแปลกนะเชื่อมั่นลดลงแต่ยังใช้เพิ่มขึ้นนะ
เออเลยงงๆเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเงินยังเหลือเยอะนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่แน่นอนว่า
อืม
ราคาสินค้าต่างๆก็ปรับเพิ่มขึ้นอย่าลืมว่า ตัวเลข CPI จำได้ไหมครับ
ครับ
มันขึ้นตั้ง 8.3% นะ
อาใช่
แล้วก็สูงสุดตั้ง 8.5 สำหรับเดือนเมษากับเดือน มีนาคมที่ว่านะครับ
ครับ
ประเด็นนี้ก็คือว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นแล้วขออนุญาตใช้เวลาคุยนิดหนึ่งว่าตกลงไอ้ PCE เนี่ย Personal Consumption Expenditure กับ CPI เนี่ย ที่ตัวเลขมันต่างกันคือตัวเลข 8% กับตัวเลข 6% เนี่ย
อืม
แล้วไส้ในมันต่างกันยังไงขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึงครับแล้วเพราะที่สำคัญเพราะว่าเวลาเราดูตัวเลขที่อเมริกาเนี่ยจะได้ไม่สับสนแล้วเราจะได้รู้ว่า
ครับ ครับ
เลือกอ่านข้อมูลให้ถูกเพราะว่าทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเขาจะเชื่อ PCE ค่อนข้างจะมากกว่า
อืม
CPI
ครับ
แต่ CPI จะออกมาก่อน PCE นะครับอย่างเช่นล่าสุดในของ CPI ออกไปตั้งนานแล้วล่ะเนี่ย PCE เพิ่งออกมานี่เอง
ครับ
เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วนี่เอง
PCE ก็คือดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลนะฮะอันนี้ย้ำอีกทีนะฮะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ส่วนถ้า CPI เป็นราคาผู้บริโภค
คราวนี้ ใน
นะฮะ
ใช่ครับดัชนีของ ราคาสินค้าผู้บริโภค
ครับครับเรียนเชิญครับ
คำถามกันตรงลึกๆตรงมันต่างกันยังไงกันแน่
อ่านั่นสิฮะ
ก็ต้องอย่างนี้แล้วกันว่า PCE เนี่ยจะมี จำนวนสินค้าและบริการที่อยู่ใน PCE เนี่ยอยู่ในฐานของดัชนีอันเนี้ยมากกว่า CPI CPI เนี่ยจะเท่ากับทุกอย่างที่ประชาชนใช้จ่ายหยิบเงินจากกระเป๋ามาจ่ายจริงๆค่าก๋วยเตี๋ยว
อืม
ค่า เช่าบ้านอะไรนึกออกไหมครับพวกนั้นโอเค
อือฮึ ครับ
แต่ PCE เนี่ยจะพยายามรวมกับอะไรที่ไม่ได้เอาออกมาจากกระเป๋าของผู้บริโภคแต่ก็มีการใช้จ่าย ให้ผู้บริโภคเหมือนกันเช่นอะไร
อืม
เช่นเวลาเราเป็นพนักงานบริษัทแล้วบริษัทมีประกันสุขภาพให้เราบริษัทจ่ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนั้นเนี่ยอยู่ใน PCE ด้วยว่าราคาของ การประกันสุขภาพของเราเนี่ยมันขึ้นไปเท่าไหร่
อืม
ค่าใช้จ่ายในประกันสุขภาพ
อ๋
อืม
บางอย่างที่เราไม่ได้จ่ายเองก็รวมมาด้วยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอาจารย์
แต่ว่า แต่เราได้ประโยชน์
ของเรา
อ่าแต่เราได้ประโยชน์อ่าโอเค
ครับ
เป็นสิ่งที่เราได้ประโยชน์
ที่อเมริกาก็เลยมีทั้ง Medicare และ Medicaid ด้วยใช่ไหมครับก็คือส่วนของการรักษาพยาบาลสำหรับคนสูงอายุส่วนของการรักษาพยาบาลสำหรับคนที่
อือฮึ
มีรายได้ต่ำ
ครับ
Medicaid เนี่ยนะครับ
อือฮึ
ฉะนั้นใน PCE จึงมีส่วนของ ค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพด้านสาธารณสุข ซึ่งปรากฏว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้ราคาตรงนี้เพิ่มขึ้นไม่มากในช่วงที่ผ่านมาช่วงโควิดก็คงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าไม่มีใครกล้าไปโรงพยาบาลใช่ไหมครับไม่ได้ไป
อืม อือฮึใช่ครับ
ค่ะ
กันเท่าไหร่เพราะว่าอยู่
ไม่ค่อยได้ไปหาหมอกันว่างั้นเถอะครับ
ใช่ครับ
อืม
หมอเองก็ไม่อยากเจอคนไข้นะครับพูดตรงๆตอนนั้น
อือฮึครับ อ๋อ
แล้วก็ยังมี PCE นี่จะมีเรื่องของ financial service cost อย่างเช่นต้นทุนในการไป ซื้อขายหุ้นนึกออกไหมครับ ค่าโบรกเกอร์อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ซึ่งในช่วงหลังที่ตลาดหุ้นราคาลงเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ราคาค่าบริการด้านการลงทุนเนี่ยด้านการเงินเนี่ยก็ลดลงไปด้วย
อืม
ฉะนั้นใน PCE เนี่ยตัวเลขพวกนี้มันถึงกด ข้อสรุปเรื่องของเงินเฟ้อลงไปครับ
อืมครับ
นั่นก็เล่าให้ฟังเร็วๆแล้วกันว่ามันจะรวมสิ่งพวกนี้ด้วยนอกจากนั้นแล้วในบางส่วนของอเมริกาเขาอย่างเช่น PCE กับCPI เนี่ยก็ใช้ฐานข้อมูล ไม่เหมือนกันในการวัดเรื่องเดียวกันอย่างเช่นเรื่องค่าตั๋วเครื่องบินเรื่องการคำนวณราคารถใช้แล้วอะไรต่างๆซึ่งมันมีส่วน อยู่สำคัญอยู่แล้วก็น้ำหนักแน่นอนต้องแตกต่างกันสำหรับ
อ๋อ
CPI เนี่ยที่อเมริกาที่คนเขาบอกว่า CPI ขึ้นเยอะๆเนี่ยกลายเป็นว่ารถยนต์ใช้แล้วราคาสูงมากเพราะว่ารถใหม่เนี่ยผลิตไม่ออกเพราะว่าเซมิคอนดักเตอร์ขาดแคลน
ครับ อืม
น้ำหนักของ used car คือรถใช้แล้วใน CPI เนี่ยมันใหญ่กว่าน้ำหนัก ของที่อยู่ใน PCE ฉะนั้นผลมันก็เลยเพี้ยนกันไปนะครับยกตัวอย่างเนี้ยก็เล่าให้ฟังเร็วๆแล้วกันว่า
ครับ
นี่แหละคือความแตกต่างระหว่าง PCE กับ CPI นะครับ
อ๋อก็เลยทำให้ดาวโจนส์พุ่งเลยสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเขาอยากจะอิงกับ PCE มากกว่า
อื
นะครับ
มครับ
ตลาดก็เลยผมคิดว่าตลาดนี่ยังค่อนข้างที่จะพึงพอใจอยู่ในระดับหนึ่งถ้าไปดูตัวเลขเร็วๆขออนุญาตเล่าให้ฟังอีกนิดนะครับว่าตัวเลขเร็วๆเนี่ยตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาถึงวันศุกร์เนี่ยตลาดหุ้นที่อเมริกาถ้าดู
อืม
S&P 500 เนี่ย ดัชนีก็ขึ้นจาก 3,919 ขึ้นเป็น 4,158 นะครับขึ้นไปประมาณ
ครับ
6.1% แต่ถ้าเป็น NASDAQ ก็จะสูงกว่านั้นนิดหนึ่งด้วยคือดัชนีขึ้นจากประมาณ 11,400 จุดนะครับมาเป็น
อืม
12,000 กับประมาณ130 จุด
ครับ
ขึ้นไปประมาณ 6.45% นะครับตลาดหุ้นไทยก็ขึ้นนิดหน่อยเหมือนกัน
อืม
งั้นกลายเป็นว่าตลาดเนี่ยกลายเป็นว่ากลับไปทำเป็นมองในแง่บวกแล้วสงสัย
อืม
เนี่ยเดี๋ยว สถานการณ์แบบเนี้ย ธนาคารกลางสหรัฐน่าจะถอยบ้างหรือเปล่าเราจะเห็นด้วยว่าดัชนีของ ค่าเงินดอลลาร์ก็อ่อนลงไป
อื
นะครับเงินบาทเมื่อเทียบก็แข็งขึ้นมาคนก็รู้สึก
ม
ดีใจกันขึ้นมาแต่ผมเองผมขอเตือนนะครับว่า ผมยังไม่ค่อยแน่ใจว่าคุณยัง คิดการไกลเกินไปในแง่ดีเกินไปหรือเปล่าประเด็นจะเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อ ก็เลยมองว่าเฟดอาจจะชะลอการปรับอัตราดอกเบี้ยลงไหมถ้าอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
เรา ใช่ครับผมเล่าให้ฟังนะครับว่าตอนการนี้ณวันนี้เดี๋ยวนี้การคาดการณ์ของตลาดเนี่ยเป็นยังไง
อืม
ย้ำนะครับเมื่อกี้เราคุยกันที่เงินเฟ้ออยู่ที่ประมาณ 6-8%
ครับ
นั่นคือเงินเฟ้อไม่ว่าจะ PCE หรือจะเป็น CPI
CPI ครับ
แต่ถ้าดู Core PCE เนี่ยก็คือยังประมาณอยู่ 5% ตัวเลขในใจนะครับ
อืม ครับ
เงินเฟ้ออยู่ที่ 5% นี้พอเงินเฟ้อที่ 5% เนี่ย ต้องถามว่าตอนนี้ ตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ไอ้โทษ เรื่องของ ดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ระดับเท่าไหร่
อืม
นะครับ ดอกเบี้ยของอเมริกาตอนนี้ธนาคารกลางสหรัฐเขาขึ้น ดอกเบี้ยนโยบายขึ้นมาอยู่ที่ 0.75 ถึง 1%
ครับ
นะครับ แล้วก็มีการประเมินว่า จะมีการประชุมครั้งหน้าคือวันที่ 14 ถึง 15 มิถุนายน กับวันที่ 26 ถึง 27 กรกฎาคมเนี่ยจะขึ้นอีกครั้งละ 50 basis point
อืม
ดังนั้นจากประมาณ 1% ก็จะขึ้นมาเป็น 2% ภายในประมาณ 2 เดือนข้างหน้าก็คือ
ครับ
ปลายเดือนกรกฎาคมเนี่ยดอกเบี้ยนโยบายอเมริกาอยู่ที่ 2%
อืม
หลังจากนั้นธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินอีก 3 ครั้ง
ครับ
นะครับคือวันที่ 1 2วันที่ 20 21 กันยาวันที่ 1 ถึง 2 พฤศจิกาและครั้งสุดท้ายคือวันที่ประมาณ 12 13 ธันวา ใน 3 ครั้งเนี่ยตลาดคาดการณ์ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยครั้งละแค่สลึงหนึ่ง
อืม
เพราะตลาดคิดว่าโอ้ยอย่างนี้ธนาคารกลางสหรัฐคงไม่อยากจะบี้เศรษฐกิจมากแล้วล่ะนะครับ ก็จะมีการขึ้นดอกเบี้ยฉะนั้นธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยตามการคาดการณ์ของตลาดคิดว่าจะขึ้นดอกเบี้ยไปอยู่ที่ประมาณ 2.75% ตอนปลายปีนี้
อืมครับ
คำถามมันอยู่อย่างนี้เลยครับ 2.75% เนี่ย พอไหมที่จะดึงเงินเฟ้อที่ปัจจุบันอยู่ที่
อืม
6% ให้ลงมาเยอะๆได้ภายในปลายปีนี้
อืม
ค่ะ
คำตอบของผมคือว่าจากดูในอดีตไม่เคยมีแบบนั้นเลยฮะไม่เคยเห็นเลย
อืม ไม่เคยทำได้
เพราะว่าเวลาจะให้เงินเฟ้อเนี่ยลงต่ำมามากๆเนี่ยดอกเบี้ยนโยบายจะต้องขึ้นสูงกว่าเงินเฟ้อ สูงกว่าเงินเฟ้อคราวนี้ เงินเฟ้อตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ ถ้าดูเอาดูคอถ้าดูเข้าข้างหนึ่งมากคือเป็น 5%
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
4.95% ครับ
แล้วคุณขึ้นดอกเบี้ยปลายปีนี้ 2.75 เนี่ย แล้วเงินเฟ้อมันจะลงมาได้ยังไงเพราะในอดีตเนี่ยจะสมมติว่าเงินเฟ้อ 5% ผมต้องขึ้นดอกเบี้ยนโยบายไปที่ 6% ถึงจะดึงมันลงมาได้ ค่อยๆดึงลงมาได้ ก็ต้องกลับมาผมคิดว่าเข้ากลับมาว่าในใจของตลาดเนี่ยก็ยังคาดหวังอยู่ นะครับว่า เศรษฐกิจอเมริกาอาจจะชะลอลงมากเศรษฐกิจยุโรปอาจจะชะลอลงมาก เรื่องของ supply chain disruption
อืม ครับ
ก็น่าจะคลี่คลายไปหรือเปล่าเรื่องของสงครามที่ยูเครนสงบหรือเปล่าผมคิดว่า ถ้าการคาดการณ์ปัจจุบันของตลาดเป็นแบบนี้เนี่ยตลาดนึกว่าต้องมีปัจจัยอื่นมาช่วยดึงเงินเฟ้ออเมริกาลง ที่ไม่ใช่การขึ้นดอกเบี้ยอย่างเดียว
อ๋อ แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมล่ะครับปัจจัยอื่นอย่างที่ว่าครับ
อันนั้นสิครับอันนั้นเนี่ยคือต้องเป็นคำถามใหญ่ที่ต้องตั้งคำถามแล้วว่าเป็นไปได้หรือเปล่า
อืม
นะครับซึ่งผมคิดว่า ก็เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันในใจผมอะส่วนตัวผมจะไม่เชื่อ ว่ามันจะเงินเฟ้อจะปราบได้จาก 5% 6% 8% ปัจจุบันเนี่ย ลงมาเหลือให้ต่ำกว่า 2% ได้ภายในปลายปีนี้
อืม แต่อย่างน้อยที่สุดเขาก็บอกว่ามันถึงจุดสูงสุดไปแล้วมันคงไม่ขึ้นมากกว่านี้อีกแล้วอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ ใช่แต่ว่าไม่ขึ้นมากกว่านี้แต่อาจจะอยู่ที่ระดับนี้ได้อีกหรือเปล่า
อ๋อแต่ก็ไม่ลงเร็วๆหรอกอ่าฮะครับ
โอเคถามว่าถ้าจะไม่ลงเนี่ย ผมจะมีเหตุผลอะไรเหตุผลที่หนึ่งที่ชัดเจนที่สุดที่เราจะคิดกันง่ายๆก็คือว่าดูตลาดแรงงานอเมริกาสิ
ครับ
ณวันนี้ณเดี๋ยวนี้เนี่ยอัตราการว่างงานยังแค่ 3.6%
อืม
นะครับแต่ 3.6% เนี่ยในอดีตที่อเมริกาพวกเราที่เรียนเศรษฐศาสตร์จะรู้กันว่าที่อเมริกาเขาเคยคิดว่า อัตราการว่างงานที่ นะครับ ทำให้เงินเฟ้อไม่เพิ่มขึ้น เราเรียนกันมาสมัยพวกผมเรียนกันมา 20-30 ปีที่ผ่านมาอยู่ที่ประมาณ 5%
อืม
อืม
อัตราการว่างงานย้ำนะครับอัตราว่างงานที่ไม่ทำให้เงินเฟ้อเพิ่มขึ้น
ครับ
เงินเฟ้อนิ่งนะครับไม่ใช่เงินเฟ้อเหลือศูนย์นะให้เงินเฟ้อนิ่งที่ระดับต่ำที่ไหนก็ได้เนี่ยมันน่าจะต้องมีอัตราการว่างงาน
ฮะ
5% ตอนหลังก็ลดลงมาอาจจะเหลือ 4% แต่ยังไม่มีใครมากล้าบอกว่าที่
อืม
3.6% ปัจจุบันเนี่ยอัตราการว่างงานอันนี้จะทำให้เงินเฟ้อ นิ่งได้อยู่ที่ระดับต่ำได้ เพราะผมถึงตั้งคำถามในขณะเดียวกันตอนนี้ก็มีตัวเลขที่ผมเคยเล่าให้ฟังใช่ไหมครับบอกว่าโอเคตอนนี้มีคนว่างงานอยู่ประมาณ6ล้านคน
อืม
แล้วมีตำแหน่งประกาศ หาคนมา แล้วหาคนไม่ได้เนี่ย11เกือบ12ล้านคน
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเป็นอย่างนั้นเนี่ยเรื่องของต่อไปเรื่องของดูการเพิ่มขึ้นของเงินเดือน การเพิ่มของการจ้างงานจะเป็นตัวเลขสำคัญมากที่จะบ่งชี้ว่าไอ้ที่เราคุยทั้งหมดเมื่อกี้ที่คาดหวังกันในเชิงบวกที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าเนี่ยน่าจะไปดูที่เรื่องของตลาดแรงงานซึ่งวันศุกร์เนี้ยก็จะมีตัวเลข
ใช่
non farm payroll ใช่ไหมครับ
อืมใช่
ค่ะ
นักเศรษฐศาสตร์พวกเราเนี่ยถึงจะใจจดใจจ่อดู
ฮะ
non farm payroll กันอย่างมากเลย ในวันศุกร์นี้นะครับทีนี้แน่นอนว่าตอนนี้ตลาดเนี่ยก็บอกโอเคไม่ว่ากันให้เฟดก็ขึ้นดอกเบี้ยไปเลย50
อืม
basis point ในการประชุมครั้งหน้า 14-15 มิถุนาซึ่งจะได้ข้อมูลของ non farm payroll ใช่ไหมครับ
ครับ
ของเดือน
ค่ะ
พฤษภาคมตอนวันศุกร์นี้แล้ว ใช่ไหมครับ
อืม
ฉะนั้นอันนั้นก็ไม่ว่ากันแล้วก็เขาคิดว่า 50 basis point หรือ 50 basis point เดือนตุลาก็ไม่ว่ากันแต่ประเด็นมันกลับมาตรงนี้ครับ ถ้าอย่างนั้นประมาณเดือนสิงหา เดือนกันยาเนี่ย ตลาดแรงงานต้องไม่ใช่เป็นแบบนี้ แบบนี้คืออะไรแบบนี้คือเดี๋ยวพอวันศุกร์นี้คุณคอยดูว่าเดี๋ยวจะมีการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเพิ่มขึ้น
อืม
3-4 แสนตำแหน่ง
ครับ
คุณยังมีอัตราการว่างงานที่ 3.6 หรืออาจจะ drop เหลือ 3.5 ด้วยซ้ำ
อืม
คุณกำลังจะมีคนประกาศว่าต้องการคนงาน 12 ล้านคนแต่มีคนงานที่ว่างงานทั้งระบบเนี่ยแค่ 6 ล้านคนไปอย่างนี้ต่อไปอีก
ไม่พอ
2-3 เดือนเนี่ย
อืม
อืม
แล้วเงินเฟ้อจะลงเนี่ยผมคิดว่ายากมากจริงไหมครับ
เพราะยิ่งเงินเดือนขึ้นด้วยค่าจ้างขึ้นยิ่งยากใหญ่เลยนะ
เออ
ต้องขึ้นสิครับเพราะถ้าคุณอยากจะจ้างคนตั้ง10 กว่าล้านคนแล้วมีคนว่างอยู่ 6ล้านคุณจะให้6ล้านเนี่ยไปสมัครตรง12ล้านยังไงคุณก็ต้องขึ้นเงินเดือนแล้วยังไม่พออีกแล้วคุณต้องไปขึ้นเงินเดือนให้ไปแย่งคนเงิน
ก็ต้องจ่ายแพงคนอืม ก็ต้องให้เงิน อืม
แย่งคนงานคนอื่นอีกนี่
ครับ
ไม่เถียงนะครับว่าก็มีข่าวประปรายเหมือนกันว่ามีการลดคนในบางส่วนนี่ล่าสุดมีข่าวอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าโดยรวมๆแล้วตัวเลขสุทธิเนี่ยก็ยังเป็นอย่างที่ผมว่า
อืม
นะครับแต่ตอนนี้ตลาดข้อมูลก็จะตีกันไปตีกันมาตรงนี้แหละแล้วมันจะวนๆในเรื่องประเด็นพวกนี้
มันก็จะ อ่า อืม มันก็เลยทำให้การใช้จ่ายของผู้บริโภคมันก็เยอะขึ้นเพราะเงินเดือนมันขึ้นอะไรทำนองนั้นด้วยมีผลสะท้อนหมด
เงินเดือนตอนนี้ขึ้นประมาณ 5% ครับที่อเมริกา
ครับอืม
อืม
นะฮะ
นะครับ
อ่ะเดี๋ยว
ก็เล่าให้ฟังในรายละเอียดนิดหนึ่งเรื่องว่าประเด็นต่างๆนี่อีกประเด็นหนึ่งที่จะสำคัญ
ครับ
ที่ประเด็น ที่หนึ่งคือเรื่องของตลาดแรงงานประเด็นที่สองแน่นอนคือราคาพลังงาน
อ่ะฮะ อืม
ค่ะ
ส่วนเรื่องของราคาพลังงานเราเห็นว่าตอนนี้ราคาน้ำมันก็ขยับขึ้นไปทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาขึ้นมีแต่ขาขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ของเราเองเดี๋ยวดีเซลก็จะต้องขึ้นแล้วนี่อีกแล้ว
ถูกครับ
เบนซินไม่ต้องพูดถึงแล้วใจหายแล้วถ้าใครใช้เบนซินพรีเมียมใช่ไหมครับเจอไป 51กว่าบาทต่อลิตรแล้ว
อ่า ก็ ไปกันใหญ่แล้วฮะเบนซินครับ
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ทำใจอีกนิดนึงเพราะที่อเมริกามันเป็นช่วง driving season พอดี
อ่าขับรถเที่ยว
ใช่ไหมครับเขาออกมาขับรถดีด้ากันพอดีเลย
อืม
นะครับในประชุมจะเขาจะหยุด Memorial Day อะไรของเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็
ใช่จะมีลองวีคเอนด์ครับ
ลองวิ่งแล้วเดี๋ยวเขาจะขับรถเที่ยวกันไปกระทั่งถึงโน่นนะฮะถึงก่อนฤดูใบไม้ผลิอะครับไอ้โทษไม่ใบไม้
อืม อืม
ร่วงนะครับ
ครับ
ก็คือออทัมเนี่ยก็จะใช้พลังงานค่อนข้างเยอะแล้วก็ไปเที่ยวกันต่างๆเนี่ยทั้งเที่ยวทางถนนทั้งเที่ยวทางอากาศเนี่ย
ครับ
ไปจนกระทั่งถึงทั้งประมาณเดือนตุลาครับฉะนั้นราคาพลังงานน่าจะเป็นขาขึ้น โดยเฉพาะพลังงานด้าน เบนซินดีเซล แล้วพอตอนปลายปีใช่ไหมครับก็จะมาว่ากันใหม่เรื่องแก๊สเพราะว่าเขาจะต้องใช้แก๊สสำหรับหน้าหนาว
อืม อ่าใช่ครับ
นะครับฉะนั้น
ใช้พลังงานเยอะ
แนวโน้มพวกนี้ก็จะต้องเป็นสิ่งที่ไปเอาไปประเมินร่วมด้วยอันอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของราคาอาหารข้อปัจจัยที่3คือราคาอาหารใช่ไหมครับซึ่งจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของยูเครนกับรัสเซียเพราะอาหารแล้วก็
ครับ ครับ
เรื่องของปุ๋ยก็จะมีกำลังจะมีปัญหาแล้วเดี๋ยวเราจะรู้ว่าปลายปีนี้ ผลของการเพาะปลูกต่างๆเนี่ยผลผลิตจะออกมาเท่าไหร่แล้วจะรู้ว่าจะขาดแคลนแค่ไหนแต่ตอนนี้ถ้าไปดูที่ดาวอสหรือที่ไหนที่คุยกันเนี่ยก็จะคุยกันแล้วว่าจะมี
อืม
food crisis ก็ใช้ว่า crisis เลยนะครับก็จะมีวิกฤตเรื่อง
อืมวิกฤตละ
ค่ะ
ของอาหารโลกครับ
อืม